นิยายเรื่อง คุณหมอต้องมาเป็นคุณพ่อ สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช 2537 ห้ามนำส่วนหนึ่งส่วนใดของหนังสือเล่มนี้ไปลอกเลียนแบบ ทำสำเนาถ่ายเอกสาร หรือนำไปเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตและเครือข่ายต่างๆ นอกจากได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษร จากเจ้าของลิขสิทธิ์แล้ว คำโปรย เธอถูกจ้างให้มาเป็นคุณแม่ แต่กลับได้ตำแหน่งภรรยาแบบลับๆจากคุณหมอพ่วงท้ายมาด้วย คุณหมอราเชนอยู่ดีๆก็ได้เป็นคุณพ่อ ใบบัวนางพยาบาลที่เพิ่งเข้ามาทำงานที่คลินิกวันแรก เลยต้องกลายเป็นคุณแม่จำเป็น เพราะดันเป็นคนเดียวที่ล่วงรู้ความลับนี้ ตอนที่หนึ่ง เด็กน้อยในตะกร้า นายต้องช่วยเรา เพราะถ้าพ่อกับแม่รู้เรื่องนี้ นายก็รู้ว่าเส้นทางชีวิตของเราต้องเปลี่ยนแปลงไปแน่ เราสัญญาว่าถ้าทุกอย่างลงตัว เราจะกลับมารับลูกไปเลี้ยง คนโทรมาพูดด้วยน้ำเสียงเหมือนคนที่ร้องไห้หนัก คำพูดน้ำเสียงแสดงถึงการขอร้องขอความเห็นใจ จากอีกฝ่าย เพราะสิ่งที่เธอกำลังต้องการขอความช่วยเหลือ คงยากที่จะมีใครยอมทำให้ได้ เราก็อยากช่วยเธอนะ แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก ชีวิตของเด็กทั้งคน เธอจะยกให้ใครแบบนี้ไม่ได้ และที่สำคัญตอนนี้เราก็ไม่พร้อมที่จะเลี้ยงดูใคร แม้แต่แฟนเราก็ยังไม่มี และอยู่ดีๆจะให้เราเป็นพ่อคนได้อย่างไรกัน คุณหมอราเชนปฏิเสธการขอความช่วยเหลือของเพื่อน เพราะตัวเขาเองมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ที่จะมาพูดขอร้องกันง่ายๆ และตัวเขาเองก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะสามารถรับเลี้ยงเด็กได้ ชีวิตของราเชนทุกวันนี้ก็ยังคงทำตัวอิสระ ใช้ชีวิตตัวคนเดียว จะต้องมาเป็นพ่อในเวลานี้ เขาคงไม่สามารถเลี้ยงเด็กได้ เราจะวางลูกไว้ที่หน้าคลินิกของเธอ พร้อมเอกสารทุกอย่าง ขอบคุณมากนะเพื่อน นิวดาราหรือหมอนิวไม่สนใจกับคำปฏิเสธของเพื่อน เธอตัดสินใจแล้วว่าคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะฝากสายเลือดเอาไว้คือหมอราเชน และเธอก็ทำทุกอย่างตามที่ตั้งใจ แม้ว่าจะถูกเพื่อนปฏิเสธอย่างไร หญิงสาวก็ไม่สนใจ เพราะเธอมีสิ่งสำคัญกว่านั้น คือการได้แต่งงานกับคนที่เธอรัก และเธอต้องการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะคงไม่มีผู้ชายคนไหนจะยอมรับได้ ถ้ารู้ว่าเธอเคยผ่านการมีลูกมาแล้ว โดยเฉพาะเป็นการท้องที่ไม่มีการแต่งงาน แถมคนเป็นพ่อก็ยังไม่ยอมรับเด็กน้อยคนนี้เป็นสายเลือดของตัวเองอีก คุณหมอคะ เราโทรแจ้งตำรวจดีไหม ใบบัวพยาบาลสาวที่เพิ่งมาทำงานที่คลินิกของคุณหมอเป็นวันแรก เธอมาถึงที่ทำงานใหม่ก็พบว่ามีตะกร้าพร้อมกับเด็กน้อยที่น่าจะอายุไม่เกิน3 เดือนถูกวางไว้ที่หน้าประตูคลินิก โชคยังดีที่คุณหมอเดินทางมาถึงในเวลาไล่เลี่ยกัน เพราะไม่อย่างนั้นใบบัวคงไม่รู้ว่าจะตัดสินใจกับเรื่องนี้อย่างไร อย่า ผมรู้ว่าเด็กคนนี้มาจากไหน แต่ผมยังไม่รู้จะจัดการกับเด็กคนนี้ต่อไปยังไง เอาเป็นว่าคุณช่วยเอาเด็กคนนี้ไปฝากเลี้ยงก่อนได้ไหม พอคลินิกปิดเราสองคนจะไปรับ เรา ใบบัวทวนคำพูดของคุณหมอด้วยความแปลกใจ ว่าเธอเข้าไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ เรานั่นแหละถูกแล้ว คุณจะให้ผมเลี้ยงเด็กคนนี้คนเดียวได้ยังไง อย่างน้อยคุณก็เป็นผู้หญิง ก็คงจะช่วยผมได้ดีกว่า เอาเป็นว่าเราเปิดคลินิกให้เรียบร้อย และหลังจากที่เรารักษาคนไข้จนหมด เราสองคนคงมีเรื่องต้องคุยกัน ใบบัวทำตามคำสั่งของเจ้านายคนใหม่ แม้ว่าเธอยังคงสงสัยว่าสุดท้ายแล้วทำไมเธอถึงต้องถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้อง ทั้งที่เธอกับคุณหมอไม่ได้สนิทสนมอะไรกัน วันนี้เป็นเพียงแค่วันแรกของการเริ่มงานเท่านั้น เพราะพยาบาลคนเก่าได้ย้ายไปประจำที่จังหวัด บ้านเกิดจึงไม่ได้ส่งต่องานนี้ให้เธอ เพราะเห็นว่าหญิงสาวกำลังต้องการงานพิเศษเพื่อหารายได้ ราเชน ระหว่างที่รักษาคนไข้ จิตใจของเขาก็ยังอดแวบคิดถึงหาทางออกให้กับชีวิตน้อยๆที่ถูกเอามาวางทิ้งไว้หน้าคลินิกไม่ได้ และเสียงสั่งการของสมองของเขาก็ยืนยันว่าใบบัวน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เพราะอย่างน้อยตอนนี้เธอก็คือคนเดียวที่รู้ความลับเรื่องนี้ เพราะคุณหมอตั้งใจว่านอกจากเขาและใบบัวจะต้องไม่มีใครรับรู้เรื่องราวที่มาของเด็กคนนี้เด็ดขาด คุณหมอจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงคะ ใบบัวถามทันทีเมื่อเธอปิดประตูรถของเจ้านายที่เพิ่งรู้จักกันได้เพียงแค่วันเดียว เพราะหญิงสาวกำลังรู้สึกค้างคาใจที่ถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้อง และตัวเธอเองก็ไม่คิดว่าจะสามารถเลี้ยงดูเด็กน้อยคนนี้ได้ เธอทำงานที่โรงพยาบาลเอกชนได้เงินเดือนเท่าไหร่ ผมยินดีจะจ่ายให้คุณ2 เท่า คุณต้องย้ายเข้ามาอยู่บ้านที่ผมจัดหาไว้ให้ และทำหน้าที่เป็นแม่ให้กับทารกน้อย ที่คุณก็รู้ว่าไม่ใช่ลูกของผม ไม่ค่ะ เพราะฉันไม่รู้เลยว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของใคร หรือเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น ถ้าคุณหมอต้องการจะให้ใบบัวเข้ามาช่วย คุณหมอต้องเล่าความจริงทุกอย่างก่อนค่ะ ราเชนตัดสินใจเล่าเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบ ที่เขาเองก็รู้น้อยเหลือเกิน รู้แค่เพียงว่าหมอนิวโทรมาขอร้อง ให้เขาช่วยก็เท่านั้น นอกเหนือจากนั้นเขาพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมด จากข้อมูลที่พอจะหาได้เอง เดี๋ยวเราไปรับ เราจะเรียกเด็กคนนี้ว่าอะไรกันดี คุณหมอตื่นเต้นกับการที่จะต้องดูแลอีกหนึ่งชีวิต จนไม่รู้ว่าเขาควรจะเรียกทารกน้อยนั้นว่าอะไร คุณหมอต้องตั้งชื่อแล้วล่ะค่ะเอาที่คุณหมอชอบ หญิงสาวในชุดพยาบาลได้แต่ถอนหายใจที่วันนี้เธอกับชายหนุ่มที่นั่งข้างๆต้องกลายมาเป็นคุณพ่อคุณแม่จำเป็นที่เริ่มต้นตั้งแต่การตั้งชื่อลูก ของขวัญแล้วกันช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วอย่างน้อยผมจะได้มองโลกในแง่ดีคิดว่าเด็กน้อยคนนี้คือของขวัญปีใหม่สำหรับผม ราเชนไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีแต่สำหรับเขาตอนนี้มันคือภาระหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบใจเขาอยากจะพาเด็กน้อยคนนี้ไปส่งยังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่ด้วยความเป็นเพื่อนทำให้เขาอดเป็นห่วงไม่ได้เพราะอย่างน้อยของขวัญก็เป็นลูกของเพื่อนสนิท ถ้าไปอยู่ที่อื่นก็ไม่รู้ว่าจะสะดวกสบายและปลอดภัยเหมือนอยู่กับเขาไหม ค่ำคืนนี้ใบบัวต้องเก็บเสื้อผ้าย้ายไปอยู่ที่คอนโดของคุณหมอเพราะเธอไม่ได้รับอนุญาตให้เอาของขวัญมาค้างที่บ้านพักที่เธอเช่าไว้เพราะคุณหมอต้องการให้เด็กน้อยอยู่ในสายตาตลอดเวลาและตัวคุณหมอเองก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงของขวัญได้ตามลำพัง เธอเอาเงินไปซื้อของใช้ที่จำเป็นสำหรับเด็ก ผมก็ของขวัญจะรอในรถ หมอราเชนยังไม่กล้าพอที่จะพาของขวัญไปเปิดตัวกับสาธารณะเพราะเขาเองยังคิดคำตอบไม่ได้ว่าถ้าเจอคนรู้จักขึ้นมาจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักของขวัญในฐานะอะไร ใบบัวใช้เวลาซื้อของใช้ที่จำเป็นสำหรับเด็กแค่เพียงไม่นานเพราะในฐานะพยาบาลเธอพอจะรู้ว่าเด็กทารกแบบนี้ต้องการอะไรบ้าง คอนโดของคุณหมอเป็นคอนโดที่มีขนาดใหญ่ไม่มากมีห้องนอนแค่เพียงห้องเดียว และค่ำคืนนี้ทุกคนต้องย้ายออกมานอนในส่วนของห้องโถงซึ่งเป็นห้องรับแขก เพราะทั้งคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ต่างต้องช่วยกันคอยดูแลเด็กน้อยที่ร้องหิวนมในช่วงกลางคืน เธอรีบไปจัดการเรื่องลาออกที่โรงพยาบาลซะนะ เพราะวันนี้ผมไม่ได้เข้าเวรจะได้มีเวลาออกไปดูบ้านคอนโดคงไม่เหมาะสำหรับการเลี้ยงเด็กจริงๆพื้นที่ก็คับแคบถ้าของขวัญโตขึ้นก็คงต้องการที่ในการวิ่งเล่น สาวน้อยที่กำลังอุ้มทารกในวัยไม่กี่เดือนที่ตอนนี้เขายังคงไม่แข็ง มองสบตาคนพูดเชิงถามเพราะใบบัวรู้สึกตกใจกับสิ่งที่คุณหมอพูดออกมา เหมือนกับว่าเธอจะต้องเลี้ยงของขวัญไปจนถึงวันที่เด็กน้อยเดินได้ ใบบัวออกไปทำธุระเรื่องลาออกโรงพยาบาลเอกชนและเธอก็ได้ชดใช้ค่าเสียหายที่เธอไม่สามารถทำตามสัญญาของการลาออกได้โดยที่หมอราเชนเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่าง หญิงสาวเดินทางออกไปจากคอนโดได้ไม่ถึงชั่วโมงเธอก็ต้องรับโทรศัพท์ไม่รู้กี่สายคุณพ่อจำเป็นที่มักจะมีสงสัยทุกอากัปกิริยาของลูกสาว ของขวัญน่าจะหิวนมคุณหมอก็แค่ชงนมตามที่ใบบัวบอกไว้สิคะแล้วก็อุ้มเธอสักพักเดี๋ยวก็คงจะหลับเหมือนเดิม อีกไม่เกิน20 นาทีฉันจะรีบกลับไป หญิงสาววางสายโทรศัพท์พร้อมกับรอยยิ้มมุมปากเธออดขำไปไม่ได้ที่คุณหมอดูจะตื่นเต้นไปกับทุกเรื่องของสาวน้อยที่เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับเขา วันนี้ทั้งวันราเชนและใบบัวพากันตะเวนหาเช่าบ้านที่เหมาะกับการเลี้ยงดูเด็กน้อยของขวัญและบ้านที่ราเชนต้องการก็ยังไม่มีหลังไหนที่ว่างให้เขาเช่าได้ชายหนุ่มจึงตัดสินใจเช่าบ้านหลังเล็กๆไปก่อน เธออยู่ได้ใช่ไหม ผมจะหาบ้านที่ดีกว่านี้ให้แต่ดูแล้วคงต้องใช้เวลา ถ้าบ้านเช่าดีๆมันหายากบางทีผมอาจจะตัดสินใจซื้อ คุณหมอคะ ฉันขอถามอะไรคุณหมอหน่อยได้ไหม ใบบัวทำหน้าจริงจังขึ้นมาทางที่ปกติแล้วเธอมักจะทำตัวเป็นช้างเท้าหลังคอยทำตามคุณหมออย่างไม่มีข้อแม้ แต่ครั้งนี้เธอกลับสีหน้าเอาจริงกับคำถามที่เธอกำลังจะพูด ได้สิ เราสองคนต้องร่วมหัวจมท้ายกันอีกนานเธอมีอะไรข้องใจก็ถามผมมาเลยดีกว่า คุณหมอจะให้ใบบัวเลี้ยงของขวัญจนถึงเมื่อไหร่ ที่ถามไม่ใช่เพราะไม่อยากเลี้ยงนะคะแต่ใบบัวเองก็ต้องวางแผนอนาคตของตัวเองไม่ใช่วันนึงคุณหมอแต่งงานมีครอบครัวมีคนเข้ามาดูแลของขวัญแล้วใบบัวก็กลายเป็นคนตกงาน และถึงเวลานั้นอายุก็อาจจะมากจนไม่รู้จะไปหางานทำที่ไหน ราเชนสองมือกอดอกยิ้มเพราะเขารู้คำตอบดีอยู่แล้วตลอดหนึ่งคืนที่ผ่านมาคุณหมอเฝ้าสังเกตท่าทีของใบบัวที่เธอแสดงออกต่อของขวัญและมันก็ทำให้ราเชนตัดสินใจว่าจะจ้างใบบัวให้เป็นคุณแม่จำเป็นของของขวัญไปจนเด็กน้อยอยู่ในวัยที่ไม่ต้องการใครดูแลแล้วถึงเวลานั้นชีวิตของใบบัวก็คงจะหางานทำยากราเชนจึงตั้งใจว่าจะรับเธอเข้ามาทำงานในบริษัทของครอบครัวในวันที่ของขวัญโตกว่านี้ ผมจะรับผิดชอบคุณทั้งชีวิตถึงแม้ว่าใบบัวจะโตแล้วแต่คุณคือผู้มีพระคุณสำหรับผมและลูก ขอให้มั่นใจว่าผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุด คุณหมออาจจะไม่ได้คิดอะไรมากกับสิ่งที่พูดออกมาแต่สำหรับใบบัวแล้วคำว่าตลอดชีวิตมันทำให้เธอคิดไปไกลเพราะก่อนหน้าที่เธอจะได้มาทำงานที่คลินิกแห่งนี้เธอเคยมารักษากับคุณหมอราเชนและเขาก็เป็นผู้ชายที่เธอเก็บเอาไปนอนฝันและไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้เข้ามาอยู่ใกล้ชิดกับเขาแบบนี้ ตอนที่2เพราะคุณหมอคือชายในฝัน คุณหมอตั้งใจดูนะคะ เพราะบางวันใบบัวก็กลัวว่าตัวเองจะติดธุระไม่สามารถอยู่ดูแลของขวัญได้ตลอดเวลา คุณหมอจะได้เลี้ยงลูกได้ ใบบัวทำหน้าที่เป็นคุณแม่สาธิตวิธีการเปลี่ยนผ้าอ้อมสำเร็จรูปวิธีการชงนมและอีกหลายๆอย่างที่คนเป็นพ่อควรจะต้องรู้ไว้ เลี้ยงเด็กคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลย หมอเชนเริ่มรู้สึกสนุกกับการเลี้ยงลูก เวลาแค่เพียงไม่กี่วัน เขารู้สึกผูกพันกับสาวน้อยของขวัญ ที่มีดวงตาสีน้ำตาลจมูกโด่ง เพราะมีเชื้อลูกครึ่ง ถึงแม้ว่าสาวน้อยจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับเขาก็ตาม1 เดือนกับการเข้ามาอยู่ในบ้านเช่าหลังนี้ ใบบัวเปลี่ยนจากบ้านที่ดูไม่น่าอยู่ กลายเป็นบ้านที่มีทุกอย่างพร้อม ทุกเย็นคุณหมอจะกลับมาที่นี่ พร้อมกับดูแลลูกสาว และส่วนมากเขาก็เลือกที่จะนอนค้างด้วย เพราะไม่อยากให้สองคนแม่ลูกต้องอยู่กันโดยลำพัง คุณหมอดูเครียดนะคะช่วงนี้ พยาบาลสาวสังเกตมาหลายวันแล้ว ว่าคุณหมอราเชนมักจะนั่งเหม่อเหมือนคนกำลังคิดอะไร ปกติที่เคยมีคนเป็นคนมีรอยยิ้มสดใสร่าเริง ครั้งนี้คุณหมอดูจะขมวดคิ้วบ่อย เข้าหากัน แต่เมื่อรู้ว่ากำลังถูกอีกฝ่ายสังเกต ก็ฝืนปั้นหน้า เหมือนว่าเขาไม่ได้มีอะไรในใจ ผมคิดแล้วว่าคุณต้องถาม เราสองคนถึงแม้จะรู้จักกันมาแค่เพียงเดือนเดียว แต่เราก็เจอกันทุกวัน ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก ที่คุณจะสังเกตรู้ว่าตอนนี้ผมกำลังไม่สบายใจ หมอเชนไม่ได้เล่าเรื่องราวรายละเอียดสาเหตุที่ทำให้เขาต้องรู้สึกกังวลแบบนี้ เขาพูดแค่เพียงว่าเป็นปัญหาที่เกิดจากที่ทำงาน และไม่แน่ใจว่าเขาจะต้องย้ายไปจากที่นี่ ทั้งที่เขายังไม่อยากไป การประชุมอย่างเข้มข้นของโรงพยาบาลทำให้หมอราเชนรู้ว่าเขากำลังจะถูกย้ายให้ไปรับตำแหน่งที่สูงขึ้นในโรงพยาบาลที่อยู่อีกจังหวัด แต่ตอนนี้เขายังต้องการอยู่ที่นี่ เพราะไหนจะเรื่องของขวัญ บ้านที่เช่าไว้ และยังจะคลินิกที่กำลังไปได้ดี ทุกอย่างที่นี่เกิดขึ้นมันเกิดจากการที่เขาไปสร้างศัตรูไว้ ซึ่งศัตรูคนนี้เป็นคนมีอิทธิพลในจังหวัด ถึงแม้ว่าทุกคนจะมองว่าการย้ายครั้งนี้เป็นการไปรับตำแหน่ง แต่มีคุณหมอคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่ามันเกิดจากการถูกกลั่นแกล้ง ราเชนออกที่ประชุม แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้มุ่งตรงไปที่บ้านเช่า เพื่อไปหาลูกสาว แต่เขากลับแวะนั่งดื่มที่ร้านอาหาร ที่เขามักจะใช้เป็นมุมเงียบสงบและวาที่ไม่ต้องการเจอใคร การดื่มครั้งนี้เป็นการดื่มที่หนักกว่าทุกครั้ง ราเชนรู้แค่เพียงว่า เขาอยากให้เครื่องดื่มช่วยเขาผ่านค่ำคืนนี้ไปได้ เพราะไม่อย่างนั้นเขาคงได้แต่คิดไปคิดมา ว่าเพราะอะไรทำไมเขาในฐานะที่เป็นคนคอยช่วยเหลือคนยากจน คนป่วย กลับต้องมาเจอปัญหาแบบนี้ คุณหมอคะ ดื่มมามากแล้วนะคะ ไปนอนเถอะ ใบบัวรีบเข้ามาประคองราเชน ที่ตอนนี้อยู่ในอาการมีสติไม่ครบร้อย ถึงแม้ว่าเขาจะขับรถพาตัวเองมาที่บ้านได้ อาจจะเป็นเพราะที่บ้านกับร้านอาหาร ที่เขาไปนั่งดื่มอยู่ห่างกันไม่กี่กิโล ลูกล่ะ คุณพ่อจำเป็นยังคงถามถึงลูกสาวถึงแม้ว่าเครื่องดื่มจะทำลายความสมประกอบของสติไปอยู่มากก็ตาม ของขวัญกินนมและหลับไปเมื่อกี้คุณหมอไปนอนค่ะเดี๋ยวใบบัวจะหาผ้ามาเช็ดตัวให้ แล้วทำไมถึงได้ดื่มแบบนี้ยังดีที่ขับรถมาไม่ประสบอุบัติเหตุ และถ้ายิ่งเจอด่านตำรวจคุณหมอจะยิ่งตกเป็นข่าวดังนะคะ ประโยคสุดท้ายทำเอาราเชนมองหน้าพยาบาลด้วยแววตาที่มีความโมโหอยู่ในนั้น เขาไม่ได้โมโหคนพูด แต่เขากำลังย้อนคิดไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้น การเป็นหมอของเขาถือเป็นหน้าเป็นตาในสังคม แต่เพราะเขาไม่มีบารมีที่นี่จึงทำให้เขาต้องพ่ายแพ้แก่คนที่พยายามหาทางขับไล่เขาออกจากจังหวัด สาเหตุสำคัญที่ทำให้คุณหมอจ้องมองผู้มีอิทธิพลคือการเปิดคลินิกรักษาในราคาที่ถูกทำให้ขัดผลประโยชน์กับคุณหมอท่านอื่นที่รักษาในราคาที่แพงและคุณหมอหนึ่งในนั้นก็เป็นถึงลูกชายนักการเมือง ใบบัว ผมเป็นคนดีไหม หรือผมเป็นคนโง่กันแน่ ชายหนุ่มมองสบตาหญิงสาวที่กำลังใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำเช็ดรอบใบหน้าของเขาสองมือกุมมืออีกฝ่ายไม่แน่นเหมือนเด็กที่กำลังโหยหาความอบอุ่นและความเข้าใจ คุณหมอเป็นคนดีและเป็นคนที่ฉลาดมากค่ะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ทำให้คุณหมอคิดว่าตัวเองโง่มันอาจจะไม่ใช่มาตรฐานที่ถูกต้อง เราไม่จำเป็นต้องเอาสิ่งที่คนอื่นตัดสินเราเก็บมาคิดนะคะ ตัวเราเองต่างหากที่รู้ว่าเรากำลังทำถูกหรือเรากำลังทำผิด ใบบัวเองก็พอเดาได้ว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณหมอ เพราะตอนนี้ตอนที่เธอทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่นักการเมืองท้องถิ่นคนนั้นถือหุ้นใหญ่อยู่เธอก็พอจะรู้ว่าคุณหมอราเชนตกเป็นเป้าหมายที่จะโจมตี เรื่องด้วยการรักษาคนไข้ที่ราคาถูกทำให้คลินิกชื่อดังหลายแห่งกลายเป็นคลินิกที่แทบจะไม่มีคนไข้เพราะทุกคนมองเห็นว่ามีตัวเลือกที่ดีกว่า คุณหมอ พยาบาลสาวได้แต่เรียกชื่ออีกฝ่ายเพื่อหวังให้เขาได้สติเมื่อเธอถูกดึงเข้าไปสวมกอดจนแน่น หัวใจสั่งให้เธอจับมือทั้งสองข้างที่สวมกอดเธอไว้ แม้ว่าสมองมันจะบอกว่าสิ่งที่เธอกำลังทำมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องก็ตาม ถ้าตอนนี้ผมไม่มีคุณผมก็คงไม่เหลือใคร ชีวิตตอนนี้เหมือนตัวคนเดียวเข้าทุกวัน ร่างสูงผิวขาวดวงตาเข้มคม ส่งสายตาหวานจนทำให้หญิงสาวที่กำลังโดนกอดถึงกับหลอมละลายเป็นขี้ผึ้ง เมื่อถูกอีกฝ่ายหนึ่งจับร่างของเธอขึ้นไปนอนอยู่บนเตียง คุณไม่รังเกียจผมใช่ไหม คุณหมอเอ่ยถามด้วยเสียงที่แผ่วเบากระซิบข้างหูของหญิงสาวที่ตอนนี้กำลังนอนหลับตาพริ้ม ใบบัวไม่รู้ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมันจะดีหรือมันจะร้ายเธอรู้แค่เพียงเวลานี้คุณหมอทำให้เธอรู้สึกเป็นคนสำคัญ ทำให้ความฝันของเธอเป็นจริง ชายหนุ่มที่เธอเฝ้าฝันหามานานเวลานี้เขากำลังกอดเธอและอีกไม่นานทุกอย่างก็คงจะพัฒนาไปไกล คุณหมอคือผู้ชายที่ดีที่สุดสำหรับใบบัวค่ะ ปากอยากทาบทับลงบนปากบางสีชมพูแทนคำขอบคุณทั้งหมด เวลานี้หมอราเชนที่เคยมั่นใจในความสามารถและความดีของตัวเองกำลังพ่ายแพ้ให้แก่สังคมผู้มีอิทธิพล กำลังใจที่ทำให้เขาผ่านค่ำคืนนี้ไปได้คือหญิงสาวที่กำลังนอนอยู่ใต้อกกว้างของเขา ลมหายใจที่แสนอบอุ่นพ่นผ่านจมูกโด่งได้รูปที่กำลังสารวนอยู่กับความขาวของพยาบาลคนใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ผ่านไป ตามแบบที่คนทั้งคู่ต่างก็เต็มใจ และมอบความสุขให้แก่กัน เช้านี้แตกต่างจากทุกเช้าของวันอื่นๆเพราะความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เจ้านายและลูกน้อง ไม่ได้มีหน้าที่แค่เพียงคุณพ่อคุณแม่จำเป็นเท่านั้น ใบบัว เรื่องเมื่อคืนผมขอโทษ คุณหมอลุกขึ้นจากห้องนอนเมื่อเห็นว่าลูกสาวยังคงนอนหลับอยู่ในเปลเขาเดินตามเสียงที่กำลังดังออกมาจากครัวเพราะรู้ว่าเวลานี้ใบบัวคงกำลังทำกับข้าวอยู่ ไม่เป็นไรค่ะทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ฉันก็จะคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ฝันไปเราสองคนต่างก็เต็มใจให้มันเกิดขึ้น ใบบัวเข้าใจดีว่าคุณหมอไม่ได้คิดอะไร ไม่จำเป็นต้องเก็บเรื่องนี้ไปคิดมากนะคะ ถือเสียว่าทุกอย่างมันไม่เคยเกิดขึ้นเลย หญิงสาวเดินละจากงานในครัวเพื่อเดินมายังเสียงร้องงอแงที่ตอนนี้คงจะได้เวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้ว และตัวเองก็ไม่ต้องการอยู่เจอหน้าคุณหมอราเชนเพราะคำว่าขอโทษไม่ใช่สิ่งที่เธออยากได้ยิน แต่เธอก็รู้ว่าเธอไม่มีสิทธิ์จะรู้สึกอะไรทั้งนั้นในเมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนมันก็คือความเต็มใจของทั้งสองฝ่าย ตอนที่3อยู่กับผมนะ สิ้นเดือนนี้ผมต้องย้ายไปประจำที่โรงพยาบาลทางภาคเหนือ ถึงแม้ว่าจะเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอ แต่เท่าที่ศึกษาข้อมูลก็ถือว่าอยู่ห่างไกลความเจริญพอสมควร ราเชนพูดลอยๆขึ้นมาบนโต๊ะอาหารเพราะตัวเขาเองรู้สึกใจหายที่ต้องไปจากที่นี่ และแอบกลัวว่าใบบัวอาจจะไม่ยอมตามเขาไปอยู่ที่ใหม่ คุณหมออยู่ได้สบายล่ะค่ะอย่างน้อยเขาก็คงมีที่พักให้ และอีกไม่นานก็คงจะขอเขียนย้ายไปที่อื่นได้ หญิงสาวแสดงความคิดเห็นออกมาแต่มันไม่ใช่สิ่งที่คุณหมอต้องการฟัง ราเชนอยากได้ยินว่าเธอจะไปอยู่ที่นั่นกับเขาไปช่วยกันเลี้ยงของขวัญในฐานะพ่อและแม่แต่ไม่ใช่ในฐานะภรรยาที่ราเชนเองก็รู้อยู่เต็มอก ถ้าไม่มีบ้านพักผมก็จะหาเช่าบ้านสักหลังสำหรับเรา3 คน อาจจะไม่สบายเหมือนอยู่ในเมืองที่นี่แต่ผมรับรองได้ว่าจะไม่ทำให้คุณกับลูกต้องลำบาก พยาบาลสาวหันมามองสบตาคนพูด สายตาของเธอมันมีความเศร้าหมองอยู่ในนั้น ใบบัวไม่ได้ดีใจที่ได้ยินว่าเขาจะพาเธอไปด้วยสำหรับเธอแล้วหน้าที่ที่ต้องดูแลของขวัญมันคงทำให้เธอกับคุณหมอต้องอยู่ด้วยกันไปอีกนานแสนนานรอเวลาที่คุณหมอหาผู้หญิงสักคนเข้ามาทำหน้าที่แทนในตำแหน่งแม่ของของขวัญได้ ชีวิตของฉันผ่านอะไรมามากมาย ลำบากกว่านี้ก็เคยมาแล้วคุณหมอไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ ในเมื่อเงินเดือนค่าเลี้ยงดูของขวัญที่คุณหมอจ่ายให้ฉันสูงขนาดนี้ ต่อให้ลำบากแค่ไหนใบบัวก็พร้อมจะสู้ คนฟังได้แต่เก็บอาการน้อยใจเหตุผลที่ใบบัวยินดีที่จะตามเข้าไปที่โรงพยาบาลแห่งใหม่ ไม่ใช่เป็นเพราะเธอห่วงเขากับลูกแต่เป็นเพราะเงินเดือนที่เขาให้หญิงสาวต่างหาก บรรยากาศในโต๊ะอาหารเริ่มเงียบลงอีกครั้งทั้งสองต่างไม่มีใครพูดความจริงในหัวใจออกมาเพราะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมันรวดเร็วเกินไป แต่อาจเป็นเพราะทั้งสองคนมีโอกาสใกล้ชิดกันแทบจะตลอดจึงสนิทกันได้เร็วความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมันก็เหมือนเป็นเพียงแค่ลมพัดผ่าน ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่ได้ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ พรุ่งนี้ของขวัญมีฉีดวัคซีนนะคะคุณหมอจะเป็นคนพาไปหรือจะให้ใบบัวพาไปฉีดที่โรงพยาบาลเอกชนใกล้ๆใบบัวต้องถามเพราะเมื่อครั้งที่แล้วคุณหมอให้เธอพาของขวัญไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลเอกชนด้วยเหตุผลที่ว่าไม่อยากให้ใครมาพบทั้ง3คนเพราะอาจจะพากันเข้าใจผิดคิดว่าใบบัวเป็นภรรยาส่วนของขวัญก็เป็นลูกของทั้งคู่ ไปฉีดที่โรงพยาบาลเอกชนเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ไม่ใช่เพราะผมไม่อยากให้ใครเห็นแต่คิดว่าการไปโรงพยาบาลของรัฐน่าจะต้องใช้เวลานานพรุ่งนี้ช่วงบ่ายผมจะมารับคุณกับลูกนะ ราเชนพยายามตอบทุกอย่างให้ปกติเพราะเขาไม่อยากให้อีกฝ่ายรับรู้ว่าตอนนี้หัวใจของเขากำลังจะไม่เหมือนเดิม มันรู้สึกวิววิวรู้สึกใจคอไม่ดีทุกครั้งที่มีสัญญาณบางอย่างคอยเตือนสติเขาว่าสักวันใบบัวก็ต้องไปจากที่นี่ เมื่อวันที่ของขวัญสามารถดูแลตัวเองได้ตามที่สัญญาที่ทั้งสองคนเคยตกลงกันไว้ จะไปไหน คุณหมอคว้ามือหญิงสาวที่กำลังจะเดินออกจากห้องนอน จะไปล้างและนึ่งขวดนมค่ะช่วงกลางวันไม่ค่อยมีเวลาก็เลยเก็บไปทำกลางคืนทีเดียว ใบบัวใช้มืออีกข้างแกะมือของชายหนุ่มออกจากมือเล็กของเธอ หญิงสาวไม่แม้แต่จะหันมามองหน้าเพราะเวลานี้เธอต้องการเตือนสติตัวเองให้ถอยความสัมพันธ์ออกมาถึงแม้มันจะยากแต่เธอต้องเริ่มทำเสียตั้งแต่วันนี้ก่อนที่วันสุดท้ายระหว่างเธอกับเขาจะมาถึง ถ้าเธอไม่ดึงตัวเองออกมาเมื่อวันนั้นมาถึงคงจะเจ็บมากกว่านี้แน่นอน ผมทำให้แล้วไปอาบน้ำแล้วรีบเข้านอนดีกว่าเที่ยงคืนยายหนูก็คงจะอ้อนกินนมอีก ดูสิเดี๋ยวนี้คุณผอมมากเลยรู้ไหม สงสัยผมคงจะใช้งานคุณหนักไปจริงๆคุณหมอลุกออกจากที่นอนเข้ามาสวมกอดพยาบาลสาวจากทางด้านหลังอย่างเอาใจ กอดครั้งนี้คงเป็นครั้งแรกที่ตั้งแต่ความสัมพันธ์ในคืนนั้นเกิดขึ้น ใบบัวพยายามเงยหน้ามองขึ้นไปข้างบนเพราะไม่อยากให้น้ำตาแห่งความพ่ายแพ้ไหลออกมาเพราะเธอไม่อยากได้ชื่อว่าใช้ความอ่อนแอมาเรียกร้องความสนใจ ปล่อยฉันเถอะค่ะเราสองคนไม่ควรใกล้ชิดกันเกินไป ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเพียงแค่ลมผ่าน ที่ไม่เหลือร่องรอยอะไรไว้ ส่วนโลกแห่งความจริงคุณคือเจ้านายแล้วฉันก็คือลูกจ้างคนหนึ่ง อย่าทำร้ายความรู้สึกของฉันด้วยการทำเหมือนว่าคุณกำลังมีใจ หญิงสาวแกะมือทั้งสองที่โอบกอดเธอไว้แน่นใบบัวได้พูดทุกอย่างตามที่หัวใจของเธอคิดแล้ว หญิงสาวรู้ว่าความจริงเธอกับคุณหมอช่างแตกต่างกันเหลือเกินเธอไม่อยากเพ้อฝันว่าเขามีใจให้เพราะความจริงที่เกิดขึ้นมันคงเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น คุณหมอยืนมองเด็กน้อยที่กำลังนอนหลับอยู่บนเปลข้างๆที่นอนของเขาชายหนุ่มคิดถึงคำพูดของใบบัวที่พูดกับเขาเมื่อสักครู่ ย้อนเวียนไปมาเหมือนว่าเขากำลังต้องการหาคำตอบอะไรจากคำพูดของหญิงสาว ทั้งที่มันก็ชัดเจนอยู่ในนั้นอยู่แล้วว่าเธอไม่อยากให้อีกฝ่ายแสดงเหมือนว่ารักเธอเพราะความจริงมันคงไม่มีทางเป็นอย่างนั้น ของขวัญช่วยพ่อคิดทีสิลูกว่าพ่อควรทำยังไง พ่อลูกอ่อนไม่รู้จะหันหน้าไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ใครฟังจึงได้แต่พึมพำกับลูกสาวที่นอนหลับไหลไม่รู้เรื่องราวใดๆทั้งสิ้นเหมือนกับว่าเด็กน้อยจะสามารถหาคำตอบให้เขาได้ คุณหมอราเชนเฝ้าถามตัวเองซ้ำๆหลายครั้งว่าตัวเขาเองนั้นกำลังคิดกับหญิงสาวที่ได้ชื่อว่าเป็นภรรยาชั่วคราวเมื่อคืนที่ผ่านมาอย่างไร แต่เขาก็ไม่ได้คำตอบรู้แค่เพียงว่าเขาจะไม่ยอมให้เธอไปไกลจากสายตาเขาจะมีเธอทุกวันข้างๆแบบนี้ ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ทั้งสองคนทั้งใบบัวและของขวัญเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณหมอราเชน เขาก็ตั้งใจว่าจะไม่ยอมให้สองคนนี้เดินออกไปจากชีวิตเขาแน่ ค่ำคืนที่ลมหนาวพัดโชยอยู่ด้านนอกแต่ภายในห้องนอนกลับมีไฟสว่างลุกขึ้นอีกครั้งเมื่อร่างกายของคนทั้งสองต่างปฏิเสธไม่ได้ว่าต่างก็กำลังเรียกร้องหาความอบอุ่นเหมือนที่เคยผ่านมาเมื่อคืน ค่ำคืนแรกมันอาจจะเกิดจากอารมณ์เพียงชั่ววูบแต่ค่ำคืนนี้มันเกิดจากความตั้งใจและราเชนก็มีความสุขกับร่างเล็กที่กำลังนอนหลับตาร่างกายเปลือยเปล่าอยู่ใต้อ้อมกอดของเขา คุณหมอไปรอที่รถก็ได้นะคะ ใบบัวเห็นสายตาของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลที่มองมาที่คุณหมอราเชนเธอก็พอจะเดาได้ว่าคงพากันซุบซิบเรื่องที่คุณหมอพาเด็กน้อยมาฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลและอีกไม่นานข่าวลือเรื่องนี้ก็คงดังไปทั่วจังหวัด ของขวัญเป็นลูกผม ผมก็ต้องอยู่ที่นี่อย่าคิดมากนะ คุณพ่อรีบคว้าเด็กน้อยที่กำลังส่งยิ้มหวานอย่างมีความสุขที่ได้เห็นของเล่นมากมายที่โรงพยาบาลมาอุ้มไว้ในอ้อมแขนของเขาเพราะอยากให้ใบบัวรู้สึกสบายใจว่าเขาไม่ได้คิดมากกับสายตาของทุกคนที่โรงพยาบาลที่กำลังมองจับจ้องอยู่ พรุ่งนี้ราเชนตัดสินใจที่จะพาใบบัวและลูกสาวไปยังโรงพยาบาลแห่งใหม่ที่เขาจะต้องย้ายไปอยู่เพราะเขาอยากเห็นบ้านพักที่ทางโรงพยาบาลมีให้เพื่อจะตัดสินใจว่าเขาจะอยู่ที่บ้านพักแห่งนั้นหรือจะไปหาบ้านเช่าที่เหมาะสมกับการอยู่เป็นครอบครัวสักหลัง แถวนี้ไม่มีบ้านเช่าหรอกค่ะคุณหมอ เอาไว้ถ้าคุณหมอมาอยู่ที่นี่แล้วตัดสินใจอยากย้ายไปไหน ค่อยหาซื้อที่ดินสักผืนและปลูกบ้านสักหลังจะดีกว่านะคะ เพราะถ้าต้องขับรถไปมาระหว่างบ้านเช่าในตัวจังหวัด คงไม่คุ้มกับค่าเดินทาง และเวลาที่ต้องเสียไปแน่ค่ะ เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลที่หมอราเชนแวะเข้าไปปรึกษาเรื่องการหาบ้านเช่าสักหลัง เพราะบ้านพักของโรงพยาบาลมีสภาพทรุดโทรมมาก และชายหนุ่มอยากให้ใบบัวและลูกสาวได้แยกออกมาเป็นสัดส่วน แต่ในเมื่อบ้านเช่าหายากแบบนี้ ราเชนจึงตัดสินใจขอร้องให้เจ้าหน้าที่ช่วยหาช่างมาซ่อมแซมและปรับปรุงให้บ้านพร้อมอยู่ โดยที่เขาจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด เพราะถ้าใช้งบของหลวงก็กว่าจะได้ทำก็คงไม่ทันแน่นอน ข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์ที่จำเป็นถูกขนไปก่อนล่วงหน้า โดยที่คุณหมอราเชนทำหน้าที่ไปดูแลความเรียบร้อยของบ้านพัก ที่ทั้ง3คนจะต้องไปอยู่ และอีก2วันใบบัวและของขวัญจึงจะตามไปอยู่ด้วย ครอบครัวคุณหมอน่ารักจังเลยนะคะ หัวหน้าพยาบาลพูดชมเมื่อเห็นความอบอุ่นของทั้ง3คน โดยที่เธอเข้าใจเอาเองว่าใบบัวคงเป็นภรรยาของคุณหมอ ส่วนของขวัญก็คงจะเป็นลูกของทั้งคู่ ขอบคุณนะครับ หญิงสาวที่กำลังสาละวนกับการจัดข้าวของของใบลูกสาว หันมามองชายหนุ่มที่ไม่ยอมแก้ต่าง ว่าเธอเป็นเพียงแค่คนเลี้ยงเด็กเท่านั้น ใบบัวอดคิดเข้าข้างตัวเองไม่ได้ ว่าคุณหมอก็คงมีใจให้กับเธอเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเธอจะรู้ว่าวันหนึ่ง คุณหมอก็คงต้องหันไปหาผู้หญิงที่ดีกว่า แต่อย่างน้อยวันนี้เธอก็ยังมีความสุขที่ได้อยู่กับผู้ชายที่เป็นรักแรกของเธอ